ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินความพร้อมของสถานศึกษา ในการเปิดการเรียนการสอน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ เปิดสอนเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2481 ปัจจุบันได้ดำเนินการสอนในระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 183 คน ด้านบุคลากรโรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 20 คน โดยมีนายสมศักดิ์ ภูลรอด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แนวทางการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดขอนแก่น ของโรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ มีดังนี้ 1. โรงเรียนหรือสถานศึกษาต้องผ่านการประเมินไทยสต็อปโควิดพลัส โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด และโรงเรียนผ่านการประเมินไทยสต็อปโควิดพลัส 2. ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดส แต่ละกลุ่มมีความครอบคลุมร้อยละ 85 ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนอายุ 12 ปีขึ้นไป ได้รับการฉีดวัคซีน 3. มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน School Isolation สำหรับรองรับการดูแลรักษาเบื้องต้น และมีแผนเผชิญเหตุกรณีนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา มีการติดเชื้อโควิด-19 โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ จัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน สำหรับรองรับการดูแลรักษาเบื้องต้น และมีแผนเผชิญเหตุ กรณีนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา มีการติดเชื้อโควิด-19 4. จัดให้มีการทำงานแบบ Small Bubble ห้ามจัดกิจกรรมเข้ากลุ่ม โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นกลุ่มย่อย และงดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบรวมกลุ่ม 5. ไม่รับประทานอาหารร่วมกัน จัดเป็นชุดเดี่ยว โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ จัดทำฉากกั้นโต๊ะอาหาร เพื่อลดความแออัด และป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 และจัดทำอาหารเป็นชุดเดี่ยว 6. ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ จัดให้มีเจ้าหน้าที่ในการทำความสะอาดจุดสัมผัส เช่น ราวบันได ลูกบิด มือจับประตู โต๊ะเก้าอี้ และห้องน้ำ ในทุกๆ 2 ชั่วโมง 7. มีการจัดตั้งจุดคัดกรอง และจุดล้างมือบริเวณทางเข้าออกโรงเรียน โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ จัดให้มีทางเข้าออกโรงเรียนทางเดียว โดยมีการจัดตั้งจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิ และติดตั้งอ่างล้างมือ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในจุดต่างๆ ภายในบริเวณโรงเรียน 8. ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ประเมินความเสี่ยงโดยไทยเซฟไทย 9. มีการตรวจ ATK ครู นักเรียน และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในวันแรกที่เปิดเรียน และมีการสุ่มตรวจอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ ดำเนินการจัดหาชุดตรวจโควิดสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษาอย่างเพียงพอ 10. มีการปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ จัดทำป้ายให้ความรู้ ให้นักเรียน ครู และบุคลากร ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด 11. ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีการเขียนบันทึกไทม์ไลน์ทุกวัน ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ มีการเขียนบันทึกไทม์ไลน์ทุกวัน